สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla ครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ งานของ Blokees นะครับเป็นตัวที่สองแล้วแหละที่ได้หยิบงานตัวนี้มารีวิวนะไอตัวก่อนหน้าก็จะเป็นมิกุบอกเลยว่า โอ้โห โคตรดี <laughs> คือคุณภาพกับราคาเนี่ย สวนกันเลยคือแบบงานมันดีมากๆอะ่ะ ดีจนแบบต้องไปตามหา ก็คือจะเป็นตัวลายของเอ่อเซย่านะครับ เป็น เอ่อเซนเซย่า Champion Class นะฮะ แต่ผมหาเซนเซย่าไม่เจอนะฮะ คือก็เพิ่งจะมารู้ว่ามันเพิ่งออกประมาณ ห้า ตัวเนาะ ชุดแรกอันเนี้ย LEO AIOLIA มันอยู่ในชุดแรกกับสกอร์เปียนมิโลแล้วครับ แล้วก็ตัว อาร์ เอส Mu นะฮะ แล้วก็ออกมาเป็น ซาจิทาริเอสนะครับ ก็คือตัวตัวม้ามีปีกม้าทองอะ่ะ แล้วก็เซย่าอันนั้นเป็นเซตสอง อันนี้อยู่ในเซตหนึ่ง ราคานะครับก็ราคามันอยู่ประมาณตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึง เจ็ดร้อย นะฮะ ผมเคยเห็นที่ บี ทู เอส อะขาย เจ็ดร้อยเก้าสิบ ด้วยซ้ำนะก็ตีกลมๆก็คือ แปดร้อย ก็ตัวนี้ได้มา ห้าร้อย บาทนะครับ จากร้านอะไรนะฮะ ก็ไปดูกันที่คลิปช็อตในตัวของ YouTube ได้นะฮะ มีบอกอยู่ว่าไปเอาร้านอะไรมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันแปะลิงก์อะมันจะไม่ตรงไง จะไม่ตรงร้าน คือกล่องนี้ได้มา ห้าร้อย แล้วก็เป็นกล่องสุดท้ายในร้านด้วยนะครับ ถือว่าโชคดีนะฮะ นี่ด้านข้างกล่องนะฮะ LEO AIOLIA ก็ตัวนี้ต้องบอกว่าอดใจไม่ไหวนะครับ ก็เอาไปต่อเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ายังไงดีล่ะ คืออยากต่อมากๆอ่ะ ด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะเป็นตัวของเซตแรกนะครับ ก็คือตัวของมิวนะครับ เอ่อ LEO AIOLIA นะครับ แล้วก็สกอปเอ้ยสกอร์เปียนมิโลใช่ไหม เพราะว่าที่มันออกมาชุดแรกอะนะฮะ เอามาเล่นคู่กันนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะ คือพอที่เห็นนะมีอยู่สามตัวที่เป็นชุดแรกแล้วครับ แล้วก็มีเซนเซย่าแล้วก็ซาจิทาเรียสนะฮะ อ่ะ ตัวแผงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ตัวแผงไม่เยอะนะครับ ตัวหน้าเนี่ยก็จะมีสองแบบนะครับ นี่ ตัวหน้ามีสองแบบ แล้วก็เป็นหน้าที่แบบ เอ่อ ใส่มงกุฎกับไม่ใส่มงกุฎเนาะ นี่ ตัวแผงมีเท่านี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เขาให้มาก็คือ ไม่ต้องทำสี ไม่ต้องใช้กาว ไม่ต้องใช้ครีมนะครับ ซึ่งผมก็ต่อโดยที่ไม่ต้องใช้ครีมเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับ กล่องก็ประมาณนี้ กล่องนี้สวยเลยนะ นี่ แล้วก็อันเนี้ย น่าจะเป็นกล่องที่มาจากจีนเลย เพราะว่าไม่มีอักษรภาษาอังกฤษในส่วนของตรงนี้ที่จะเขียนว่า Blokees อ่ะ ไป ไปดูหุ่นเมื่อต่อเสร็จแล้ว นี่คือตัวหุ่นนะฮะ พร้อมฐานนะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้ว สีทองก็จะ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม สีทองค่อนข้างดีนะครับ ชอบเลย แล้วก็จะมี part ที่จะเหลือต่างๆ ก็คือจะเป็น part มือนะฮะ มือมีมาให้สามคู่นะ แล้วก็หน้าสองแบบตามที่ได้บอกไปนะครับ นี่หน้าสองแบบ แล้วก็ part มือ ซึ่งระหว่างนี้ผมจะขึ้นตัว insert นะครับ ของการแกะ part ชิ้นส่วนนะครับ ให้ดูบางส่วน เพราะว่า ไม่ได้ใช้ครีมจริงๆนะ แล้วก็ ใช้ art knife ตัดแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ คือรายละเอียดดีมากเลยนะครับ รายละเอียดโคตรดีนะฮะ แล้วก็พวกข้อต่ออะไรต่างๆ ถือว่าแน่นนะครับ แล้วก็ มีฐานมาให้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละนะครับ โอ้ เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนหัวนะครับ นี่ part ชิ้นส่วนก็ค่อนข้างแน่นนะ ตามที่ได้บอกไปนะ ใช้ได้เลยนะฮะ นี่ เป็นหัวเกราะสีทองอย่างดีอ่ะ นี่ ตรงไหล่นี่ก็จะเป็นจอยที่มันเป็นจอยแยกนะครับ ก็ ในราคา ห้าร้อย บาทเราเล่นได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคนะอ่ะสัดส่วนสเกลลืมบอก หนึ่งต่อสิบสอง นะฮะ การต่อไม่ถึงชั่วโมงนะฮะ ต่อง่าย ใช้มือ อ่ะ นี่ นี่ ตัวข้อต่อของจอยแขนเนี่ยมันจะเป็น จอยด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างที่มันสามารถโยกได้อย่างนี้นะฮะ นี่ ตัวของข้อศอกก็เป็นจอยสองจังหวะนะด้านบนด้านล่าง แล้วก็ตรงเข่าเช่นเดียวกันนะครับ เป็นจอยที่เป็นด้านบนด้านล่างนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเห็นเลยว่าไม่ได้มีรอยที่ผมใช้มือดึงออกจากแผงเลยนะ อ้าว อันนี้ค่อนข้างรวมนะขานี้ อ่ะ ติดไป ตัวของกระโปรงเนี่ยก็ขยับได้นะ สี่ชิ้น การประกบเป็นการประกบแบบง่ายๆนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำให้มันซับซ้อนมากนะครับ แล้วก็ จะได้ไม่เห็นรอยเกรดต่างๆด้วยนะครับ เข่าขยับได้อย่างนี้เลย นี่ ตัวของปลายเท้าเนี่ย ก็สามารถเปิดได้นะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้จะเป็นแบบโล่งๆหน่อยนะฮะ ไม่ได้ทำมาตันๆนะ นี่ ตัวของข้อเท้านะครับ ก็บิดได้หมุนได้ไปมาโยกขึ้นโยกลงครับ แน่น นี่ผมบอกเลยว่าแน่น นี่ แล้วก็ตัวของอกเอวเนี่ยอันนี้หมุนได้รอบเลยนะครับ นี่ แล้วก็ชิ้นนี้ขยับได้เช่นเดียวกัน ตรงของคอก็เป็นบอลจอยนะหมุนได้รอบ คือมันสามารถทำท่าตามที่หน้ากล่องบอกก็คือแบบ ถือหมวก เป็นท่าถือหมวกได้อะ อืม เราก็ถอดตัวของ มงกุฎออกมา นี่ ก็ทำท่าเป็นถือหมวก แบบนี้ได้ อันนี้ทำให้ดูก่อนนะ <laughs> ยังไม่ได้ action จริงจัง คือแบบโคตรเท่อะ เนี่ย เอาแค่ยืนอย่างเงี้ยก็โคตรเท่แล้วเนี่ย บอกเลยว่าลายเนี้ยถ้ามีโอกาส ก็จะซื้ออีกนะครับเพราะมันยังมีตัวที่ อยากได้นะครับก็คืออย่างที่บอกก็คือตัวที่อยากได้นะครับเป็นเซนเซย่านะแต่ว่าหมดนะครับ เออซื้อใน Shopee ก็ค่อนข้างแพงนะ มัน บางที่มันขายคู่กับซาจิทาเรสด้วยก็เลยแบบปล่อยไว้ก่อน ผมอยากได้ตัวของเจ๊ปลานะฮะเพราะว่าตามราศีของตัวเองก็คือราศีปลานะฮะ แล้วก็หวังว่าถ้ามีตัวอื่นนะฮะก็น่าจะ น่าน่าจะเอาอีกอะนะแล้วก็ มันได้ไม่มันไม่ได้มีผ้าคลุมนะแต่ว่าถ้าใครสาย modify อะ ทำผ้าคลุมได้ง่ายๆนะเพราะว่าชิ้นหลังอะ ชิ้นหลังมันไอ้นี่มัน modify ได้เดี๋ยว แงะหน่อย อ่ะ ชิ้นหลังเนี่ยมันเป็นแค่ตรงนี้เอง ก็ตัดผ้ามา ใส่ตรงเดือยพวกนี้แล้วก็ปิดข้างหลังมาตรงนี้ ก็ modify อ่ะเป็นผ้าคลุม เท่านี้ก็เจ๋งแหละ จะได้ไม่ได้มีผ้าคลุมมาให้เท่านั้นเอง โอเคก็ประมาณนี้ โอเคนี่ก็คือของทั้งหมดในกล่องนะครับก็จะมีทั้งฐานตัวหุ่นนะครับมีหัวอ่ามี part effect ด้วยแล้วก็มือสามคู่นะฮะ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับของตัว Blokees นะฮะ และแน่นอนตัวถัดไปต้องมีนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับได้ซื้อก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวกันให้ดูก่อนนะครับก็คลิปนี้คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ชื่นชอบนะครับลายสำหรับ Blokees นะแล้วก็อาจจะมีรีวิวมาให้เรื่อยๆนะฮะ เขาก็มีทั้งอุลตร้าแมนมีทรานส์ฟอร์เมอร์นะฮะ แล้วก็ของพวกเอ่อดิสนีย์มีเซนเซย่าแล้วนะครับเซนเซย่านี่ก็คือบันไดก็ถือไว้นะ หวังว่า ถ้ามันลามปามไปถึงกันดั้มได้เนี่ยก็คงเจ๋งเลยนะ Blokees มันต่อง่ายมากจริงๆแล้วก็ราคาโคตรถูกแถมเป็นลิขสิทธิ์ด้วยนะ ก็หวังว่ามันคงจะมีนะ อ่ะคร่าวๆตามนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับทองโคตรดีอย่าบอกเลย